สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชรงศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เกมเริ่มมาดูว่า 90 นาทีของคู่นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ฟาวล์แล้วครับ
Simons.
ซัดเลยครับติดบล็อก เป็นสั้นครับ
Wirtz.
ได้ยิง โอ้โหกินไม่ได้ครับ
Kerkez.
หาช่องยิงนี่ก็ทำได้สวยแล้วนะครับ
Wirtz.
ยก ให้เผื่อไป ทิ้งขึ้นหน้า
Kerkez.
เปลี่ยนทาง
Van der Ven.
เกลียวมา เก็บได้ ล้อมาแล้ว แบบนี้ เอาละครับโอ้โห
And Liverpool score first.
เห็นช่องนะครับแล้วยิงทะลุตรงนั้นไปเลยครับ
ขึ้นมา
Bentancur. Bentancur.
ทิ้งยาวขึ้น
Richarlison!
มันโหลไม่ดีพอครับโอ้โห
ฉวยโอกาสยิงเร็วเลยนะครับ
ได้ขึ้น โอ้โหโดนเสาครับ วางมา แล้วให้มา ยิงเลยครับ เสียของครับโอ้โห จบครึ่งแรกเลยครับในครึ่งแรกสู้กันสนุกนะครับทำแค่ประตูเดียวก็ยังไม่แน่นอนแล้วครับ
No accusations of a lack of effort. They're giving.
ลองซัด ยังไม่เข้ากรอบหรอกครับ
Gravenberch certainly caught it well enough, but that was never really going to trouble the keeper. Richarlison.
ไหลข้างใน มาทำลายจังหวะได้ทันครับ ตามเกมใหม่ครับ โอ้โหไม่แม่น
Tottenham Hotspur are definitely going about this the right way. Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have... Kudus!
โอ้โหคมจริงโอ้โห ยิงได้ ยอดเยี่ยมนะครับ
ได้บอลถวายพานเลย
แย่งได้ครับ
Ekitike. Ekitike!
โอ้โหไม่ได้ครับ
ไม่เด็ดขาดพอเองครับ
ไหลต่อ
Ekitike.
ได้บรรจงแล้วครับซ้ำเข้าครับโอ้โห เอาแล้วครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
Vicario.
อุตส่าห์ปัดได้
ครับ
Well, look, regardless of whether the keeper could have done better or not, Peter, that was all down to the excellent movement in getting into the right position to apply the final touch. And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
มาจากผลงานของตัวสำรองนะครับ
And here's Richarlison.
เปิดให้
Kudus!
มันโดนไม่เต็ม
Tottenham Hotspur just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear.
เที่ยวนี้เที่ยวแล้วซัดเองครับ super save เลยครับ
Vert.
เริ่มผางฤทธิ์นะครับ
Isak.
บรรจงมาแล้วครับ ยังรอดตัวก็ซัดเลยครับ
Ekitike. And here's Isak.
สวย
Ekitike!
ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ แล้วก็จบเกมแล้วคู่นี้เฉือนกันแบบสนุกเลยครับ